สวัสดีครับทุกท่านครับ หลังจากสงกรานต์ผ่านพ้นไปแล้วก็จะได้นำไม้ต้นนี้นะครับ ที่เข้าลวดในสไตล์บอนไซไว้แล้วเนี่ยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาจะใส่กระถางใบนี้นะครับ เราใส่วัสดุปลูกและก็ปุ๋ยละลายช้าไว้นะครับ แล้วก็พร้อมจะย้าย จากกระถางเดิมมาใส่กระถางใหม่นี้เลยนะครับ ยกออกจากกระถางเดิมนะครับ แล้วก็ แคะดินเก่าออกนะครับ เราค่อยๆแคะออกนะครับ เพื่อที่จะ ได้จัดรากให้เขาใหม่นะครับ เมื่อเราแคะดินเก่าออกนะครับ เราก็จะเห็น รากของเขาซึ่งขด ม้วนอยู่ตามรูปทรงของกระถางเดิมซึ่งเล็ก แล้วก็เราจะเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะได้จัดรากให้เขาให้แผ่ออก นะครับ เพื่อให้สวยงามตามสไตล์บอนไซนะครับ สำหรับไม้ต้นนี้เราได้จัดด้านนี้นะครับ เป็นด้านหน้าของไม้นะครับ แล้วเราก็จะได้ค่อย จัดรากเนี่ยที่เขางุ้มอยู่เนี่ยสยายออกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราถือให้เป็นด้านหลังนะฮะ เราก็จะจัดรากเขาให้แผ่ออกโดยให้ความเหมาะสมลงตัวนะครับ เราจัดรากของเขานะครับให้ ลงตามช่องไฟที่เหมาะสมนะครับ เพื่อสวยงามแล้วก็เราก็จะใช้ วัสดุปลูกนะครับ อัดเข้าไปนะครับ สอดใส่ไปในช่องว่างนะครับ แล้วก็ให้เขาอยู่ตัวนะครับทำไปโดยรอบเลยนะครับ เมื่อจัดทางด้านหน้าเสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่มาตามทางด้านข้างนี้ แล้วก็จะอ้อมไปทางด้านหลังจนครบนะครับ ครบทุกด้านครับ จากด้านข้างนะครับ เราจัดรากเสร็จแล้วเราใส่วัสดุปลูกเข้าไปนะครับ ก็จะอ้อมมาจนถึง ด้านหลังของไม้ต้นนี้นะครับ และก็เช่นกันนะครับ พอด้านหลังเนี่ยเราทำเสร็จเรียบร้อย เราก็จะอ้อมวนจนไปครบรอบที่ด้านหน้าของไม้ต้นนี้นะครับ และพอจัดมาจนถึงด้านข้างนี้นะครับ เดิมเนี่ยไม้อยู่ในนี้รากเข้าอยู่อย่างนั้นนะเราดูแล้วมันไม่สวย เราก็ย้ายออกมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะจัดให้เขาเข้ารูปทรงได้สวยกว่าเดิมขึ้นมานะครับ ครับเป็นว่าการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางของไม้ต้นนี้นะครับ เพชรพระนครซึ่งเป็นไม้ดัง ไม้ที่เป็นชื่อเสียงของเคทีอดีเนียมเราเมื่อ ราว 20 ปีกว่ามาแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีมนต์ขลังและมนต์เสน่ห์อยู่ สวยงามมากเลยครับตอนนี้เปลี่ยนดินกระถางให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างลงตัว ไว้พบกันใหม่แล้วกันครับ สวัสดีครับ